มื้อนี้ได้ไลฟ์ย้อนหยังได้ไลฟ์ย้อนตื่นดึก ทักทายกันเด้อจ้ะเด้อ ได้ไลฟ์ย้อนตื่นดึก เพราะลุงเราไปเก็บผัก เราปลุกมาตั้งแต่ทันตีห้าพุ่น เอาว่ามาอยู่หน้าบ้านเด้อสิไปเก็บผักมาขาย เราไปสวน ป้าควรตื่นแต่เช้าเลยเพิ่นว่า <laughs> มื้อนี้ตื่นแต่เช้านอนเพราะว่าเราปลุกเราไปเก็บผัก แล้วให้มาอยู่สวน โอ้อยู่หน้าเฮือน ก็เลยได้ตื่นก็เลยว่านั่งนั่งบ่มีเวียกก็เลยไล่ไปนำก่อนหน้าว่ะ เพราะว่ามันหนาวเนาะนั่งพิงไฟ ขอบคุณกำลังแรงใจทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ อันทักทายกันเด้อจ้าพี่น้องเด้อหนุ่มพรเสียงหล่อเป็นไงสบายดีไหม ป้าไม่ได้ไปหานานแล้ว เพราะว่าป้าไม่ค่อยสบาย ก็มากุ้มกับป้าล้วนอยู่เกือบพอเดือนเนาะ เราเราตอนเราป่วยหนักเลยก็หยุดไปหาหมอเลยได้นะมันบ่มีเวลา เพราะว่าต้องเซ็ตโต้ตลอด เราออกห่อน แล้วว่างๆถึงมาเล่าประวัติให้ฟัง ความเป็นมาของเราตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ ให้มีเวลาก่อน เราแบบบ่ให้มันขาดหาย แต่ว่าตื่นเด้อจังซี่ก็ดีเลยเนาะ มันบ่มีคนรบกวนดีไหม ตื่นมาก็นั่งเว้าตลอดนี่ยิ่งยาวมาเลยป้าเว้ายิ่งยาวมาเลยว่าทันได้เศร้า ก็เพราะว่ามันบ่ทันมีคนซื้อของมันแต่เด็ก ก็ได้ไปเบิ่งคลิปให้หมู่นำก็ดีได้ล่ะเนาะ อันเฮานั่งจังซี่หมู่เข้ามาเฮาก็เสียบเข้าไปเบิ่งให้มันก็ง่ายไหม แม่หวานกำลังกินหมี่ดำอยู่ เข้าใจป้าควรค่ะว่าซั่น โอ้ยเพิ่นก็เป็นแนวเดียวนั่นล่ะเพิ่นก็เป็นมา หูได้หาเดือนหนึ่งแล้วตายจ่อย เอ่อเราตรวจพอสองเดือนท้องเริ่มไข่ สามเดือนสี่เดือนมันก็ขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยก้มอำลำจำคนม่านเก่าเดือนนี่ว่า บัดหอดเดือนที่หามันก็สิแตกบัดนี้ มันสิแตกแล้วก็ทุรนทุรายเราออกห่อน เราออกห่อนออกร่น เราให้เสร็จให้ตลอดเวลาก็ต้องเปลี่ยนกันเสร็จมันเลยบ่ว่าง นวดขาหนวดแข้งให้ว่าเราทุรนทุรายว่าเราเจ็บมันโตเนาะ คนเฮามันบ่ มันแตกไหมมันตีผิดไหม พอเดือนที่หาเริ่มเดือนที่หาปั๊บเราก็บวม ขาบวม บัดนี้ฮอดปลายปลายเดือนที่หา มันยุบ ขาบกปกติ บกแล้วแล้วก็เสียเลยว่ะ เดี๋ยวลูกค้าเข้าร้านแล้วก็สิได้ไปพุ่นได้บัดนี้สิได้เข้าเรือน
กินที่น้ำตาไหลวะ
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ลูกค้ามาแล้ว โอ้ยเย็น เดี๋ยวจักหน่อยจักหน่อยเด้อคุยกันไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ มันดังบล็อกบัดหนึ่ง
อืม
เสียงดังบล็อกบัดหนึ่ง เสียงคือเก่ารสชาติก็สิคือเก่าอยู่ตัวเนาะ อ้าว
นั่งอยู่ดอก กินยัง
เก็บผัก แล้วก็เก็บผักกันแต่ที่หาไป
โอ้บนเอาบ่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจสำหรับไลฟ์นี้ป้าก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ ไลฟ์หน้าเราค่อยเจอกันใหม่นะคะทุกคน เดี๋ยวสิทยอยไปเบิ่งเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าเด้อ ไปจากก็ขอโทษขออภัยทยอยไปเรื่อยๆ ไปบ่ทั่วถึง ไปแล้วนะคะ รักๆเลิฟๆทุกคนทุกท่านนะคะ